Are you available for the interview on Tuesday? Something like that. เฮ้ย interview อะไรอะเอาจริงจำงานไม่ได้เลยเพราะว่าเราสมัครไปเป็นร้อย Hi everyone, come in for the group interview. Group interview เราต้องไป interview รวมกับหลายๆคน มันคืออะไรฉันไม่รู้จ้าครูเห็นฝรั่งอะฝรั่งมันชอบยกมือยกมือเก่ง Yes. แต่พอเขาบอกว่าอ่าคนยกมือซิครูก็เออเออเขายกมือกัน ฟังไม่ออกหรอกถามอะไรตอนนั้นงงมาก วันนี้จะมาเล่าการสัมภาษณ์งานในบริษัทฝรั่งในออสเตรเลียครั้งแรกที่ได้งานแบรนด์แบบดีมากๆในบริษัทฝรั่งตอนนั้นอายุประมาณ สิบแปด ปีภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยได้ เป็นยังไงมาชมอ่ะตอนที่เราไปอ่ะเราก็ทำงานแต่ร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ ประมาณเดือน สอง เดือนแรก ในใจเราอ่ะอยากทำงานกับฝรั่งมาก ถามว่าทำไมเรื่องเงินหนึ่งสองคือเรามาอยู่ต่างประเทศอ่ะเราอยากหาประสบการณ์อยากทำงานกับฝรั่งเพื่อที่เราจะได้ภาษาอ่ะแต่สั้นๆเลยนะคะ เราก็สมัครในอาเว็บ Gumtree เว็บซีสมัครทุกงานในประสบการณ์เด็กอายุ สิบแปด ที่ไม่ค่อยจะมี มีแต่ทำงานร้านอาหารไทย one number one number two เราก็สมัครทุกงานนะทุกคน ส่วนใหญ่สสมัครงานขายนะคะ ก็ไม่มีคนเรียกเลย เพราะประสบการณ์เราน้อย คนที่เรียกไปอ่ะ คนแรกอะจำได้เลย อือหือบอกว่างานเซลล์โอ้โห บริษัทฝรั่งดี แต่พอไปถึงให้ฉันไปทำงานเคาะประตูขายของ อุ้ยเรื่องนั้นอยากเมามากยาวมากอ่ะแบบน่ากลัวมากชีวิตเด็กน้อยอาจเอาเป็นว่างานนี้ก่อน สุดท้ายได้โทรศัพท์มาค่ะ ตอนนั้นชื่อ V
Hi, is this V?
Yes, it's me.
Are you available for the interview on Tuesday?
Something like that. เฮ้ย interview อะไรอะเอาจริงจำงานไม่ได้เลย เพราะว่าเราสมัครไปเป็นร้อยอ่ะ บอกสถานที่เราก็พยายามไปแบบ backtrack แหละว่างานไหนอะสรุปไม่รู้ว่างานไหนนะคะ เราก็เดินเข้าไป เฮ้ย ที่ interview นี้มันเป็นออฟฟิศว่ะจังหวะที่เดินก้าวเข้าไปค่ะ มี reception แล้วก็มองซ้ายมองขวา มีฝรั่งหัวทองนั่งแบบนี้ เขาก็ nervous แบบเรา แล้วก็มี Asian เยอะแยะมากมาย นั่งอยู่ตรงนั้น ก็เป็นบรรยากาศอึมครึม แต่ครูก็แอบได้ยินเขาพูดภาษาอังกฤษกันในใจเฮ้ย แกเป็น Asian เหมือนฉัน แต่แกพูดภาษาอังกฤษ fluent มาก โดยสรุปจากการมองนะคะ เป็นคนไทยคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนไทยที่ไม่ได้เกิดที่ออสเตรเลีย คนเดียวที่อยู่ในที่นั้น คิดในใจ ฉันจะรอดไหม เขาก็เรียกเข้าไปค่ะ Hi everyone, come in for the group interview. Group interview เราต้องไป interview รวมกับหลายๆคน มันคืออะไรฉันไม่รู้จ้า เดินเข้าไปค่ะ นั่งเป็นวงกลมในห้อง group interview แล้วก็มีคนที่แบบว่าเออรับคนเอาเหมือนคน interviewer อยู่ตรงกลาง เขาก็ไม่ได้อะไรมากเลยนะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย คือเป็นแบรนด์แบรนด์น้ำหอมแบรนด์เครื่องสำอางแบบโอ้ Gucci Burberry อะไรอย่างนี้เลย เป็นแบรนด์ระดับโลกเขาก็บอกว่าเราอ่ะจะไปอยู่ตามห้างนะ ขายน้ำหอม ขายเครื่องสำอางนั่นนี่ แล้วเขาก็ชอบถามอ่ะใครทำอย่างนี้ได้บ้างอ่ะครูเห็นฝรั่งอ่ะฝรั่งมันชอบยกมือยกมือเก่ง Yes แล้วเขาก็ชอบถาม Have you heard of this perfume เคยได้ยินน้ำหอมนี้ไหม ฝรั่งก็จะ yes อีแม่อายุสิบแปดมีเงินซื้อน้ำหอมหรอ ตอนนั้นไม่รู้จักค่ะ ก็แต่ที่ทำอ่ะเขาพูดอะไรมาครูยิ้มหมดเลย แบบ nod อ่ะ ไม่ใช่นั่งครูเห็นฝรั่งนั่งหน้าอย่างเงี้ย แต่มันมีฝรั่งที่แบบ energetic เวอร์แบบ <laughs> แต่ครูทำอย่างนั้นไม่ได้ไง คือตอนนั้นเราไม่ได้กล้าค่ะ แล้วก็แค่แบบยิ้ม เขาพูดอะไรมาฉันยิ้มสยามฉันเป็นนางสาวไทย ฟังก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่พอเขาบอกว่าอ่าคนยกมือซิครูก็เออเออเขายกมือกัน ฟังไม่ออกหรอกถามอะไรตอนนั้นงงมาก แต่ถามว่าครูพูดภาษาอังกฤษได้ไหมอ่ะครูได้ในระดับหนึ่งนะ คือครูเรียนโรงเรียนไทยมาถึงม ห้าครูพูดภาษาอังกฤษได้อ่ะพูดตรงๆก็คือเก่งกว่าเพื่อนในระดับเดียวกัน เพราะว่าครูเรียนพิเศษเยอะมากแล้วครูฝึกเองเยอะมากแล้วครูดูหนังภาษาอังกฤษเยอะมาก ฉะนั้นครูพอฟังออกครูพอพูดได้ตอบได้รู้ศัพท์ แต่คือมันยังฟังไม่ค่อยออกแล้วยังแอบคิดนานอยู่ในการสร้างประโยคอ่ะต่อจน moment ไม่มีวันลืม moment นั้นค่ะ เขาหยิบน้ำหอมขวดหนึ่งมาเป็นขวดกลมๆ วางบนมือ โอ้ยครูคิดในใจฉันรู้จักอันนี้ครูพูดก่อนเลย Oh wow I love Britney Spears ไอ้ฉันชอบน้ำหอม Britney Spears คนนั้นค่ะเขาหันมายิ้ม เรามีตัวตนขึ้นมาทันที <laughs> จุดนั้นแหละคือจุดตัวตนของฉัน แม่บริตนี่ช่วยหนูไว้ ถามอะไรต่อจำได้ไม่มากเลยนะคะ เพราะว่ามันสิบกว่าปีแล้ว เดินออกมาจากห้องฝรั่งเขาก็พวกพวก interview ด้วยกันอะก็หันไป <laughs> thank you thank you ครูก็ทำตาม เดินไป make sure ว่าเจอคนที่ interviewer หันไป thank you so much nice to meet you ยิ้มสยามอีกแล้ว she ก็ you're welcome thank you nice to meet you too เราก็เดินออกมาคิดในใจ ไม่น่าได้ฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอาฉันทำไม กลับบ้านไปค่ะ สองวันถัดไปเขาโทรไป pass interview รอบแรก group interview แล้ว แต่เราเก็บอารมณ์ค่ะ oh oh that's great ดีจังเลย เขาก็ถาม
Can you come for the second interview on that day blah blah blah.
ขอมา interview อีกรอบได้ไหมเป็น interview เดียว เราก็ oh yeah of course ได้สิอ่ะเราก็ไป interview คำถามเขาก็จะแบบว่า why should we hire you ทำไมรับเราไปทำงาน what can you do เคยทำงานอะไรมาบ้าง เอาจริงๆครูก็ไม่เคยทำงานขาย ไม่เคยทำงานกับฝรั่ง ครูก็แบบว่า oh um I'm very good with people ฉันน่ะฉันน่ะดีกับคนมากเลยแบบ I'm very friendly ฉันน่ะ friendly มากมากมากเลยนะ I'm a hard worker I work very very hard in every job that I got and I can speak Thai English and Mandarin ฉันน่ะ friendly นะ ฉันน่ะทำทำงานได้ดีกับคน I'm a hard worker ฉันพูดไทย พูดอังกฤษพูดจีนได้ แต่พวก a bit of Mandarin คือตอนนั้นตอนแบบสิบกว่าปีที่แล้วพูดจีนยังพอได้อยู่ตอนนี้ก็ลืมลืมไปบ้างแล้ว เขาก็ oh you speak Mandarin Mandarin คือจีนนะคะ จีนกลางก็ yes a little bit um about fifty percent บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือนางอ่ะเป็นฝรั่งนางคงพูดไม่ได้หรอก แต่ครูว่าครูพูดได้น่าจะประมาณแบบครูพอฟังออกมากๆเลยตอนนั้น เพราะตอนนั้นชอบ เอฟ โฟร์ เต้าหมิงซื่อ陪你去看流星雨落在这你手上เข้าเรื่องก็เอาเป็นว่าเขาถามนู่นนั่นนี่นะ แต่จำไม่ได้แล้วเพราะสิบกว่าปีแล้ว แต่นั่นคือหลักๆ สิ่งที่ครูคิดตอนนั้นอะเราไม่มีประสบการณ์ แต่สิ่งที่เราต้องขายคือเราต้องขาย personality ของเรา และขายความสามารถของเราว่า I'm a hard worker and I would really like to get that job แบบฉันอยากที่จะได้งานนั้นจริงๆ แล้วเราพูดไปแบบ I I will do my very best ฉันน่ะจะทำได้จะทำโดยสุดความสามารถของฉัน สุดท้ายอาก็แยกย้ายกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นค่ะเขาโทรมาเลยค่ะ บอกว่า
Congratulations, you got the job.
Congrats นะ เธอได้งาน ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เอาเป็นว่าเขาก็ส่งเราไปเลยค่ะ ไปในห้างที่ไกลเมืองมากแล้วดิฉัน อายุ สิบแปด ขวบตอนนั้นเดินทางยังไม่เป็นเพิ่งไปประมาณเดือน สอง เดือนแรกๆเลย ยังนั่งรถไม่เคยนั่งรถบัสออกนอกเมืองแล้วรถบัสเมืองนอกอะทุกคนเอาจริงรถบัสเมืองไทยยังไม่เคยนั่งเลย รถบัสเมืองนอก คือสถานีอะจะถ้าขึ้นซ้ายอะอาจไปก็ไปถูกทาง ถ้าขึ้นขวาคือถ้าขึ้นผิดฝั่ง you ออกไปในออกนอกโลกไปเลยนะ โอ้โห ทุกคนอยากเมาส์ต่อมากว่าทำงานกับฝรั่งวันแรกเป็นยังไง ในบริษัทที่ไม่เคยทำในสถานที่ที่ไม่รู้จัก แต่ครูอยากรู้มากเลยว่าทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรอีกจากเรื่องที่เล่ามา มีคำถามอะไรจาก อี พี นี้เม้นบอกไว้ได้เลยนะคะ แล้ว อี พี สองเดี๋ยวครูจะมาตอบคำถามจาก อี พี หนึ่งด้วยค่ะ ชอบคอนเทนต์แบบนี้ของครูนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูนะคะ ตอนนี้จะกลับมาเป็น YouTuber and TikToker เต็มตัวแล้ว ฝากช่องและขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you.